สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังภาคีเครือข่ายจัดเวทีเสวนา อนาคตเด็กไทยกับความปลอดภัยบนท้องถนน ร่วมหาทางออกนโยบายสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน พร้อมเปิดตัวนิทาน ขับรถปลอดภัยไปเที่ยวทะเล มุ่งสร้างความตระหนักรู้เด็กเยาวชน ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้า 450 องค์กร จัดเวทีเสวนาสาธารณะ ภายใต้หัวข้อ อนาคตเด็กไทยกับความปลอดภัยบนท้องถนน พร้อมเปิดตัวหนังสือนิทานขับรถปลอดภัยไปเที่ยวทะเล มุ่งสร้างความตระหนักรู้ในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงและอุบัติเหตุบนท้องถนนในเด็กและเยาวชน นางสาวณัฐยาบุญภักดี ผู้อำนวยการสำนักอาวุโสสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสสส.ได้กล่าวว่า สสส.มีแผนดำเนินงานด้านปลอดภัยทางถนน ซึ่งมีต้นทุนการทำงานร่วมกับเครือข่ายและนักวิชาการทั่วประเทศ ที่ผ่านมาได้พัฒนาให้เกิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ เพื่อความปลอดภัยทางถนนมากกว่า 100 แห่ง สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศ ได้เข้ามาศึกษาโมเดลและองค์ความรู้นำไปปรับใช้กับพื้นที่ ทั้งนี้สำหรับการพัฒนานโยบายด้านการดูแลความปลอดภัยของเด็กบนท้องถนนระยะยาว สสส.มีข้อเสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ เร่งส่งเสริมประเด็นสำคัญดังนี้ 1. ส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียน ทั้งการจัดการระบบรถรับส่งนักเรียน และรถทัศนศึกษาที่ต้องถูกควบคุมให้ได้มาตรฐานสูงสุด และนำเทคโนโลยีเข้ามาตรวจสอบให้เกิดความปลอดภัย 2. ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยในเด็กและเยาวชน โดยกำหนดให้เป็นสวัสดิการ และ 3. ส่งเสริมให้สถานศึกษาปลูกฝังการเรียนรู้เรื่องวินัยจราจร และความปลอดภัยทางถนน ด้านนางสาวสุดใจพรหมเกิด ผู้จัดการแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สสส.ได้กล่าวว่า สถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดบ่อยในเด็กและเยาวชน มีทั้งเกิดจากตัวเด็กและความประมาทของผู้ใหญ่ ส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรมเป็นระยะ สสส.จึงเดินหน้าพัฒนาหนังสือนิทานขับรถปลอดภัยไปเที่ยวทะเล เพื่อให้ผู้ปกครองและครู ใช้เป็นเครื่องมือชวนเด็กระวังภัยจากท้องถนน ผ่านการเน้นย้ำกฎสำคัญ 3 ข้อ ได้แก่ 1. นับจำนวนเด็กก่อนขึ้นและหลังลงจากรถทุกครั้ง 2. ตรวจตราก่อนล็อกประตูรถ และ 3. อย่าประมาท ทิ้งเด็กไว้เพียงลำพังแม้ช่วงเวลาสั้นๆ สำหรับผู้สนใจอ่านนิทานสามารถดาวน์โหลดฟรีได้ที่เว็บไซต์ www.happyreading.in.th ค่ะ